ครับเด้อ ซับอนันต์ครับผม ซับอนันต์เนาะซื้อเพิ่นซื้อพอพันธุ์เขานะครับเนาะ ที่ผสม สมเมื่อวันที่18กรกฎาคมคาดว่าจะออกวันที่5 มิถุนายน 66ครับ ในพันธุ์ตัวนี้ แข้งขาแข้งขาแข้งขาครับผม ได้ หน้าเชื่องเชื่องหน้าล้อๆครับ หางเป็นดาบทองเด้อมีขวัญครับผม ขวัญอูเขาอูน้ำก็มีน้อยหนึงครับผมแข้งขาได้ครับผมหางจะสั่นน้อยหนึงเด้อครับ หางไปสั่นไปน้อยหนึงแต่ขาใหญ่ดีตัวนี้ บ่รู้ว่าวัด สูงมา150เนาะ
ไม่ถึงนะครับไม่ถึง
ถึงไหม
43ครับ
143บ่
ครับผม
เออ
เขาเป็นลูกป่ากล้วยครับ
โอ้ย มึงนะครับเด้อ
ตัวเขาเองเป็นลูกป่ากล้วย
ห้องข้อ2ครับผมเนาะ
ครับผม
ถุงเท้าครบด้วยครับเด้อ
ปากสารักปลาไก่
เดี๋ยวไทย หลังก่อน ขวัญตรง อูเขาอูน้ำเบิ้น ข้างหน้ากะ หางเป็นถาบทองมีอยู่หน่อยหนึงเนาะครับเนาะ ได้หน่อยหนึง เปิดเท่าไรครับพี่
30ครับ
300,000 300,000สมโชคอันนั้นเนาะลูกเพิ่นเนาะท้องสองเดือนแล้วบ่
ยังไม่ได้ครับได้34 วัน
34 วันอ๋อยังไม่ถึงรอบเนาะ
รอบกว่าครับ
ยังไม่ถึงรอบ รอบนิดๆเนาะ 300,000นะครับพี่น้องเด้อตัวนี้เด้อราคาตัวนี้เดี๋ยวไทย กว้างก่อน โอ้ใหญ่ห้าแม่งตัวนี้เด้อ ได้32 วันครับผสม โชคอนันต์ครับผม เอาคุณพี่ฝากเบอร์โทรศัพท์
098ครับผม
098
552
552
1625
1625
ชื่อไก่ครับผม
ได้หอยไก่เนาะครับเนาะอยู่ไหนครับผมอยู่ไหน
บ้านสำราญ
บ้านสำราญอำเภอ
อาจสามารถ
อาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดครับโอ้พี่น้องมักก็จะโทรมาเลยครับเด้อ300,000เปิดไว้ราคาห้องต่อรองกันได้เนาะยังเป็นราคาต่อรองกันได้ มีน้อยหนึ่งครับผม ตาแต้มแก้มจำน้อยหนึ่งได้อยู่ครับ
ฝั่งนี้ขวัญตกช่วงนะครับ
ฝนตกส่วงทงหลังเนาะ ก็เรียก อูเงินอูทองเนาะตอนนี้ ตกขวัญสะบักหลังครับ โอ้แน่นปึ๊กหนาปึ๊กเลยครับ กลมใหญ่มากเลยครับตัวนี้ครับผม300,000ได้พี่น้องเด้อมากกันจังโทษมากครับผม เอาพี่ขอบคุณหลายครับผมขอบคุณหลายครับมื้อนี้ครับ
30,000 กว่าเลย
มา เบิ่งตู้นะครับเด้อตู้
35,000
35,000พอ ค่อยตู่ค่อยตู่35,000เนาะพอเนาะ เล็บแก้วบ่พอเล็บแล้วแก้วบ่ เล็บขาวบ่ เออได้อยู่ขาวอยู่ขาวอยู่ข้างหลังนะ เล็บแก้วอยู่ครับ แต่ว่าจมูกเราจะเป็นกลางเป็นกาหน่อยหนึงนะพอเนาะ เป็นตุ่มหน่อยหนึงครับเป็นกาหน่อยหนึง35,000นะพอ
35,000
พ่ออยู่บ้านใด
อยู่บ้านโคเกียก
เออพอมีเบอร์โทรศัพท์บ่ล่ะ
นี่ลูกชายผมแล้ว
ใส่ลูกชายอยู่ไสล่ะ
ตอนรถมาขอทายอยู่
เออ บ่เป็นหยังพอเอามาจากโตมานี่
มา3 4 5ตัว
แม่นเมื่อได้บ่ดอนๆนี่
บ่ตัวนี้บ่แม่น
คุยดอนคุยดอน โอ้หมกพร้าวเราใหญ่อยู่เด้อครับเด้อขาก็ได้อยู่ พร้าวใหญ่อยู่35,000นะพอเนาะ บ้านยังก่อลืมถามไหมเบิ่ง
บ้านเรามันพุ่นมันโคเกียก
อำเภอใดครับ
ตะการห้วยฝ้าย
ตะกรานห้วยฝ้ายโอ้พี่น้องไปทางห้วยฝ้ายกันเลยเนาะคุณพ่อยังล่ะทางห้วยฝ้ายนี่มาทางห้วยฝ้ายนี่ พี่น้องครับ มื้อนี้อยู่ตลาดงัวจังหวัดยโสธรนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดเชียงหวาง เป็นวันอังคารที่ 23 สิงหาคม 2565 มื้อนี้มีโอกาสได้มา ทางตลาดจังหวัดยโสธร ก็เลย ลงมาเบิ่งราคาสำรวจราคา ว่าสิมีการ อัปเดตปรับราคากันจังไดทางจังหวัดยโสธรครับ ผมบ่ได้มาบ่อยครับทางตลาดนี้เพราะว่าครับถ้าบ่มีธุระ ก็บ่ได้แวะครับ มื้อนี้8 โมงเช้าแล้วครับงัวก็ยังหลายอยู่คือเก่าครับบ่ว่าจะเป็นงัวเป็นควาย ครับผม เดี๋ยวสิลองสอบถามราคา ตัวแรกกันเนาะ สวัสดีครับพี่ครับผม เอามาจากตัวจากคมพี่
บ่มีโคมครับ ไอ้งัวสามตัว
สามตัวเลยบ่โอ้
แม่นครับ
ขออนุญาตถ่ายนะพี่เด้อ
ครับ
มาสายในมื้อนี้มาแต่ศรีสะเกษมื้อนี้
ครับ
เออ <coughs> เปิดจังได๋ล่ะพี่งัวแม่สาวบ่
แม่นครับ
ต้นใหญ่นี่เพิ่น
แม่น
แม่สาวบ่
แม่นครับ
โอ้เพิ่นท้องแล้วมั้งนี่จังได๋
บ้านในท้องครับ
งัวไทยใหญ่เนาะพี่เนาะเป็นบ่ไทยใหญ่หรืองัวบราห์มันใหญ่เฮา เบิ่งลักษณะแล้ว
จะว่าจังไดกันสัตว์
ผมว่าน่าจะเป็นงัวไทยใหญ่เด้
เออ
เออ แล้วต้นน้อยล่ะพี่ต้นน้อยต้นแม่เนี่ย เดี๋ยวเด้อ ไล่ทีละตัวกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ตัวนี้งามอยู่เลยครับเด้อเครื่องดำอะ เครื่องดำเพิ่นสิออกลูกสีแดงได้เครื่องดำครับผม ตัวนี้ว่าแม่สาวนะพี่เนาะ แม่ใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวครับถ่ายแป๊บหนึ่ง ตัวหน่อยกับแม่นะพี่เนาะ
แม่นครับ
ตัวหน่อยกับแม่เด้อครับเด้อตัวหน่อย เปิดราคาอย่างไรล่ะพี่ตัวนี้น้อยนี่
25,000ครับ
ตัวนี้25,000เนาะ แล้วแม่สาวแม่นั่นล่ะแม่นี่น้อยน่ะ
44,000
44,000มันสายพันธุ์ยังพี่พอหูบ่
ไม่เจ้าจะถามสายพันธุ์เจ้าเบิ่งเอาโหลดว่ะ
บ่หู <laughs> เบิ่งเอาเนาะน่าจะเป็นบัก
เจ้าเป็นผู้สอนเจ้าจะถามว่าต้องเจ้าต้องเป็นผู้ว่าบ้ามันจังซั่นจังซี่
KF บราห์มัน KF ครับ KF
เจ้าจะสอบว่าสายพันธุ์จังได๋
KF ครับผมบ่ยันมันเราผิดนะ
บ่เดียวเห็น YouTube
KF
เห็นซุปเปอร์คนอื่นเขาก็บอกเองเขาได้บ้ามันได้พี่เองคนนี้
บราห์มัน KF ครับผมอาจจะเป็นตระกูล KF ตัวนี้หูดำๆแม่ใหญ่ล่ะพี่
แม่45,000ครับ
45,000 เนาะ
แม่น
น้ำรางได้อยู่ครับนมซีเด้อครับผม โอ้ยอยากซื้อหน่อยหนึ่งเด้อ มาสายหน่อยหนึ่งพอดีว่าพี่ฝากเบอร์โทรนิดนึงครับผมเพื่อพี่น้องทั้งบ้านจะได้น้ำกันนะ
086
086
246
246
2897
2897
ครับ
งัวอยู่ทั้งยโสเนาะพี่เนาะ
อยู่พนมไพรครับ
พนมไพรครับผม ไทยทายพุ่งสั่งยาวๆนะครับผมแต่ว่างัวแม่สาวตัวนี้เนาะแม่สาวเพิ่นยังไม่ทันได้ลูก นี่นะครับเด้อมากับจังโทรมาครับผมขอบคุณหลายอ้ายขอบคุณครับผม ทายพุ่งสั่งกันเบิ่งก่อน เด้อแฟนคลับอยู่นครสวรรค์ บักเถิกหูยาวๆเด้อครับเด้อ
ขายบักซัก
ตัวผู้หูยาวๆอยู่ข้างข้างข้างโค้งเมื่อกี้ละ เพิ่นอายุจักปีละพี่ ปีกว่าป่ะ หูยาวนี่มันสายพันธุ์หยังนี่ ฮะ บาซินเนาะ โอ้ อาจจะเป็นงัวนมเนาะ
ครับ
งัวนมยังคือสิบ่เซิงบ่ทันเป็นดอกเนาะ
บอครับงัวหน่อยอยู่ครับ
งัวน้อยอยู่เนาะหัดไว้เนาะ
มันกำลังสิส้นปีครับ
บ่ทันพอปีละ ตัวผู้หูจะยาวครับผมบาซินครับ
30,000
30,000บ่ โอ้บ่แพงเลยเนาะอนาคตซื้อไปเป็นพ่อพันธุ์เนาะ ใครเราใครเราใครเดียวบ่
ครับ
ใครเดียวบ่
มีใครเดียว
มันเป็นหมันบ่
บอครับ
บ่หรือบ่ทันออก
อยู่บอมันก็เป็นสีของมันคือกัน แต่อยู่บ้านก็สมอยู่กับซึ่งก็ติดอยู่
มันบ่
ครับ เป็นพ่อพันธุ์ก็ติด
ไข่ดำนะแต่ว่าบ้องเราได้อยู่แต่ว่ามันมีไข่เดียว เอาพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ30,000เนาะพี่เนาะ30,000 30,000ความสูงนี่ประมาณ140บวก ได้บ่140ขาโบดเนาะ โอ้หูยาวงามดีเลย นี่ก็แม่เนาะพี่ ตัวนี้เท่าไหร่30,000บ่
ครับ
อันนี้แม่สาวบ่
ตัวนี้แม่ลูกนึงเลยครับ
แม่ลูกหนึ่งบ่
55,000
55,000ตัวนี้เนาะ55,000 55,000ลูกที่สองท้องว่างบ่
สมแล้วครับได้กำลังได้25 27มื้อ
27 มื้อแต่ว่ายังบ่ทันประกันเนาะ
ครับ
ติดบ่ติด
บ่ทันหูตัวนี้
ผสมสมบักได้ไว้เนี่ยในท้องเพิ่นนี่
เอฟ
ฮู้บ่
31
เคฟ31บ่
ครับ
โอ้ใบหลอดบ่มีบ่เรื่องใด
นี่อยู่ครับ
โอ้ใบหลอด
บ่ได้อยู่รถครับ
อยู่รถเนาะ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังพี่
มีตำหนิครับ
ผสมเคฟ31ไว้นะครับเด้อ เป็นงัวบาซินบาซินใหญ่ครับผม สายหูสายหู โอ้ยบราห์มันบราห์มันไหม เป็นงัวบราห์มันผสมนะ เบิ่งลักษณะแล้ว นมเหล้าซีนะครับเด้อนมซีนมซีนมรางได้ยาวอยู่ ขาใหญ่ <laughs> จีบอซะนอเลย <laughs> เออ ตัวนี้ไล่ไปไหนละพี่เอาไหมเบิ้งราคาตัวนี้ฮะ
55,000
55,000เนาะตอนนั้น30,000เนาะ
ครับ
เอาฝากเบอร์เด้อพี่น้องทางบ้านเพื่อเพิ่นอยากได้นำกัน
081 0
081
065
065
0477
0477เนาะ เดี๋ยวไปทางสมปอยบ่
ไปครับ
คุณอยู่
ครับ
ตัวนี้ทั้ง
อันนี้ลูกสาวนั่นละ
ตัวนี้ทั้งนครสวรรค์เด้อ มักจังซี่
เพิ่นตีหำเพิ่นตีไข่
ตีไข่อย่างเดียวเลยนะเนี่ยผมเบิ่งแล้วติดทั้งนครสวรรค์
เพิ่นสิ30,000เพิ่นก็เอาเพิ่นตีไข่
โอ้ยมันเป็นหยังวะ
ผมก็มันก็บ่เป็นมันเลยแต่สมก็ติดอยู่ ผมก็เลี้ยงอยู่ตัวหนึ่ง ว่ามัน
แปลกว่ะ เออเอาให้หมาให้หมามามื้อนี้ลูกสาวบ่มาเนาะมื้อนี้เนาะบ่ได้มา
ครับไปเรียนแล้วครับ
เรียนแล้วเนาะเรียนอยู่ไสล่ะครับผม
เมาบนครับ
โอ้โอ้คนเบิ่งหลายในคลิปนั้นขอบคุณหลายพี่ที่ให้ขออนุญาตถ่ายมื้อนั้นบอกน้องบ่นั่นล่ะ วันศุกร์นี้ไปเนาะ ตอนนี้เป็นงัวแม่ท้องเนาะแม่ท้องเนาะ
หัวทอง
ในท้องผสมบักเคฟ
68
68เนาะ
ประกันทุกอย่าง
เครื่องดำๆนะพี่นะแม่นบ่
เชียงดำเชียงดำ
เครื่องดำๆเนาะโอ้ดำดำเมือกแล้วออกแล้วเนาะ เบิ่งทางยางลางยางครับเบิ่งยางยางเบิ่งยางเบิ่งยางก่อนเนาะ
เรียงง่าย
เบิ่งทางยางแล้วครับ เออในท้องบักเคฟ68
63,000ประกันทุกอย่าง
63,000บ่
ประกันทุกอย่าง ผสมแยกเพศเด้
ได้ตัวใดล่ะ
เค68
บ่ได้ลูกแม่ลูกผู้
ลูกเละเหรอ
ผสมนี่แยกเพศนี่ได้ลูกแม่ลูกแม่ลูกแม่เนาะ
ลูกแม่ลูกแม่ ผสมแยกเพศ
มีใบมีหลอดน้ำเนาะ
มีใบไม่หลอด
โอ้
เค68
เอ๊ะงัวแดงๆนี่มันเป็นงัวหยังเกิดหยังงัวหยังบ้านเนาะเกิดงัวหยังสีแดงๆสิแม่
บามันแดง
บ้ามันแดงบ่
บามัน คลอดวันที่6 ตุลา
6 ตุลาบ่
6 ตุลาคลอด
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เค68
ใกล้สิได้กินน้องแล้วเนาะใกล้สิได้กินน้องงัวแล้วพี่น้องเด้อผู้ใดมักก็
ประกันทุกอย่างเรื่องงานอะไรอย่างบ่มี
เอามาจากโตมานี่
เอามาสองตัว
ใส่อีกตัวหนึง
ตัวนึงไปแล้ว
โอ้ ตัวนั้นไปแล้วบ่ตัวแรก
ตัวนั้น 80,000ไปแล้ว เดี๋ยว63นี่
เดี๋ยวถ่าย ขาแข้งขากันครับ เตะ
เบิ่งเอา63
สูงประมาณ100เท่าไหร่พอ ประมาณ100เท่าไหร่
140บวกอยู่ที่เขา50บวกละ
140บวกเนาะ
117
ถ่ายยาวๆทีละครับมันจะเห็นโครงสร้างแล้วยางได้ขาบ่ทกบ่ถอนเนาะ
บ่มีนมซี
นมซี
เลี้ยงง่าย
หัวบ่ด่างหางบ่ดอกซี่โครงบ่สุดบ่หลุด
บ่หางเลือกดีเลี้ยงง่าย
ทุกอย่างเลยขาใหญ่ดีพร้อม
เลี้ยงง่าย
140ได้เนาะ140บวกขึ้น
แม่นโทรมาเลยสนใจ
มาฝากเบอร์ที่ล่ะประเทศนี้
06
06
303
303
27
27
324
324
โทรมาเลย
โทรมาเลยเนาะ
มีรถรับส่ง
โทรมายาโสธรบ่ได้โทรมาเลย
อย่าโดน
<laughs> อย่าโดนอย่าโดน
มันจะออกก่อนมันจะได้กินน้องก่อน
มันสิได้ยินน้องเนาะ มีรถรับประกันส่งให้
เค มีรถรับประกันเค68
K68 โอ้ตระกูลเคฟนี่มันงามมันสีแดงเนี่ยแม่มันแดงอยู่แล้วเนาะแม่มันบ้ามันแดง
ปลายหูดำคอดำ ปลายหูดำ โทรมาเลย
สวยๆครับสวยๆ
ยายเฝ้าดูมันจะออกก่อน
เล็บแข้งขาได้เนาะเล็บงามเนาะ
เรียบได้หมดงามหมดบ่ได้ตบแต่งเรียบงาม
โอ้ยมันพอวันนี้
สนใจติดต่อมาเลย
หมู่บ้านไปบ่ สมปอยบ่เดี๋ยวไปบ่
ไปอยู่ เค68ใบหลอดมีครบ
ครับครับครับ
คลอดวันที่6 ตุลา
สิงหากันยาตุลา เอา ว่างัวตัวนี้งัวผู้ใดเนาะงัวแดงแดงงามแฮง แดงจนแสบตาตัวนี้79,000พี่ อาดบักลูกบักไรพี่นี่แดงงามแฮงเลย
68ครับ
K68 บ่ พี่จุ้งเอาเบิ้ง ขออนุญาตถ่ายนะพี่เด้อโอ้พี่น้องเอ้ยตัวนี้เด้อ สูง140บวกเนาะ140กว่า งัวจักปีละพี่ งัวอายุเท่าไหร่ละครับ
13 เดือนครับ
13 เดือนปีอีกเดือนหนึ่งเนาะ เบิ่งท่ายืดแล้วพี่น้องเด้อ เครื่องดำนะพี่เนาะ โอ้งัวแม่สาวเด้อพี่น้องเด้ออนาคตนี่สุดยอดเลยครับแดงแดงงามแมงเลยน้ำด่างได้เนาะสะดือเราแม่เงาจนหอดคุณนะ นมสี โอ้ยนมงามเลยครับเด้อ นมตุ่มงามเลยล่ะ สะดือเราได้ครับผม อีกสันเป็นหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง K68 เนาะ เงานะพี่เนาะ สีหนังในถือแดดเหลื่อม เหลื่อม หูนี่งามไปดังเลยแต่หู บวดไปหูครับ พับได้ ขานี่ขาดำขาโบดเลยนะพี่น้อง พี่น้องมองหาตัวนี้หัวนี่ธรรมชาติเนาะพี่เนาะ แม่นบ่ โอ้หัวรุ่นๆนี่แหละครับผม นี่แหละตระกูลเคฟที่เป็นแนวนี้แหละครับผมหัวมันจะออก หูนี่ยาวติดปากเลยล่ะ 68,000หรอพี่
79,000ครับ
79,000โอ้ 79,000เป็นราคาห้องเราจะได้อยู่
ราคาห้องต่อรองได้
ยังต่อได้อยู่
ทำหมอบ่รู้หัว นี่ต้นนี้แม่น
หนอกเราตั้งดีเด้อพี่น้องเด้อตัวแม่ครับ
ไอ้ห้องไว้78,000มองขายยังอยู่ดอก
ตัวแม่ หนอกเรา
หมอก็มาต่อไอ้สี่เที่ยว ย้อน หมอไอ้งมไผ่หมอได้เตี่ยกับเมีย
79,000
หมอได้เตี่ยกับเมียมาเนี่ย
เดี๋ยวผมถ่ายเบิ่งโครงสร้างกันครับ
ก็ฮะ เดี๋ยวว่าอยู่ นี่ตัวหน่อย ไอ้ขาย
ถ่ายเบิ่งรอบๆครับ รอบ แข้งขาเรา
เมาเมาสัตว์
มาวัดที่นี่พี่ ฝากเบอร์ก่อนมาตัวนี้ก่อน
เมาแว่น หมอ หมอหน่อย เต้นนะบ่อยเมานี่
เป็นกำลังคุยกับลูกค้าอยู่อ่ะฝากเบอร์หน่อยพี่
093ครับ
093
074
074
9098
9098งัวอยู่
ก็อยู่ตะการครับ
ตะกรานพืชผลเนาะ เอาให้มานะพี่เด้อมื้อนี้ครับ ตะการนี่มีหวยไฟวันเสาร์เหรอพี่
ครับครับ
อ๋อ 79,000พี่น้องมักกะจังโทรมาหาเพิ่นเอาต่อรองกันเอาครับผม140บวกนิดนึงครับแดงงามแห่งลูก K68 พักตัวนี้ แดงจนแสบตาตัวนี้ บาซินใหญ่บ่แม่
85,000
ราคา 85,000 บ่ เป็นงัวบาซินใหญ่เนาะเพิ่นอายุจักปีแล้วแม่นี่
ห่วย ถามเจ้าของคุณแล้วคุณไป
ใส่ล่ะ
นี่
อายุจักปีแล้วพ่อ
อายุ3 ปี
3 ปีเพิ่นได้ลูกมาจากตัวล่ะมีลูกบ่
ได้ลูกตัวหนึ่งครับ
ลูกตัวหนึ่งเนาะ สมัยก่อนนี่ก็ว่ารุ่นบักบ้อยเนาะบักใหญ่สิเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ยออนซ่อนเลย170กว่า ลูกบักใด170กว่าตัวนี้ ความใหญ่ความลึกความหนา นมสีเนาะเพิ่นให้ลูกมาตัวหนึ่งละงัว3 ปี เรียกจังเชื่องหูยาวตก หูยาวจังหอบ คุณน่ะพี่น้อง จับได้ใบได้เชียงนี่แหละครับ โอ้ ยาสิมือแล้ว50 กิโลเนาะ <laughs> คิดว่าหลายบ่โอ้ยเพิ่นยืนเชียงนี่ครับนอกเราใหญ่170บวก
กินว่าหลายไปเลยเด้ เมื่อละสองสอบ
ตัวนี้แข้งขาได้เอาเพิ่นขึ้นยืนหางสั่นล่ะพอไปอย่างเยียงๆสั่น
โอ้ยมันเหยียบถุง
เหยียบถุงบ่ เดี๋ยว
เอามา
ยังลูกบ่ตกบ่ถอนแล้วเนาะ เครื่องดำเนาะเนาะพอเนาะเครื่องดำเนาะ หางยาวขาใหญ่ครับผมหางยาวหางเวลาใหญ่ไล่แมงไล่นกเอ้ยไล่ยุงกลางคืนมันก็ดีแน่ โอ้ยมักจะทายืนเราเดินยืนถึงเชื่องเลี้ยงง่ายเลยนี่ผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงได้สบายเลยนะนี่เนาะ
งานเครื่อง
นมซีน้ำรางได้ครับผม นมซีนะครับ บ่ขาดเนาะพอเนาะน้ำรางได้หมดยาวหมดปรับได้
บ่ขาดบ่มีจักหม่องหรอก
เพิ่นให้ลูกมัดตึงตัวเนาะ
ครับ
เอาย่อๆลูก มาคักเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดต้องการเอาไปพัฒนาเป็นแม่บอกสายพันธุ์ในคอกกะ ติดต่อเข้ามาได้เอาฟอฝากเบอร์มาที่นี่
091
091
347
347
3944
3944 งัวอยู่
พ่อหมีพ่อหมี
ผมมีงัวอยู่บ้านไหนครับ
ว่าอยู่อันตการครับ
ตะการมาหลายมันดีกับตะการ170บวกเลยน้องกี่ล่ะ ผม65นี่เราท่วมหัวผมเลยนี่ <laughs> งัวอยู่ตะการพืชผลเด้อครับเด้อ หวยไฟวันเสาร์นะพอเนาะ
แม่น
โอ้ว่าสิไปเยี่ยมไปยามอยู่เด้เห็นแต่ไอ้ช่อง
เอ้ยงัวหลายคือกัน
งัวแดงคนไปนะ หมอแม็กนะ หมอแม็กกับ ส่วนไปอยู่แต่ว่ามันไกลแห่งโพดผมอยู่แถวราชสีแถวศรีสะเกษนะบ่มีโอกาสได้ไปไกลนะคุณ
เบิด จังหวัดอุบลก็ยังตัวเดียวละง่วงหูเหงา
เนาะ คักๆตัวนี้ พี่น้อง สวยสวยสวยตัวนี้ครับผม เชื่องจับได้ไปได้เชื่องนะพอเนาะ ตัวนี้เป็นยังไงมันจะเปรี้ยวๆนี่
อ๋อมันเป็น
น้ำบักจับบ่
ล่ำปีแต่หน่อย
อ๋อใจหน่อยเขาก็รักษาหายเนาะ
แผลเก่าแต่2 ปีพุ่นละ
เท่าไรราคาลืมละ
95
95,000เนาะ
ก็10ดอก
เป็นราคายังต่อได้อีกอยู่เนาะครับเนาะ
ต่อกันได้อยู่
พี่น้องครับมากันยังโทรมาเด้อพี่น้องเด้องวดยุทธการพืชผล ไปส่งระยะทางไปส่งของได้ยักโลนี่
ครับ
ครับพี่น้อง
เดี๋ยวมีรถด้วยครับ
ต่อรองกันเอาเนาะ
จังต่อรองราคากันเอา
เดี๋ยวไปลกปากแล้วว่าส่ง100 โล <laughs> บางคนนี่ เขาให้ไปส่งดีๆเลยนะตกลงราคาให้ดีๆตัวนี้เวลาซื้อขายกันนั่นครับ
ตกลงราคากันแล้วก็ต้องสิคุยราคารถ
ครับมันจังสิบ่ได้ว่ามาทะเลาะกันทีหลัง ให้มาเด้อพ่อเด้อมื้อนี้ครับครับผม